1 วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN ชาวโซเชียลแห่แชร์ดาวหางฮัลเลย์หลังสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติชวนชมฝนดาวตกโอไรออนิดร่องรอยของดาวหางฮัลเลย์คืน 21 ถึงรุ่งเช้า 22 ตุลาคม ซึ่งเริ่มสังเกตกันได้ตั้งแต่ตอนประมาณ 4 ทุ่ม 30 นาทีแต่ล่าสุดตอน 5 ทุ่ม 10 นาทีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ได้เผยแพร่ภาพดาวตกซึ่งเป็นแฟ้มภาพเมื่อปี 63 พร้อมอธิบายฝนดาวตกคือคืนที่มีดาวตกมากกว่าปกติเกิดจากโลกโคจรตัดผ่านสายธารของฝุ่นดาวหางดาวเคราะห์น้อยส่วนดาวหางจะปรากฏอยู่บนท้องฟ้าหลายวันเนื่องจากจะค่อยๆเปลี่ยนตำแหน่งฉะนั้นเราจะไม่เห็นดาวหางฮัลเลย์ในวันนี้แต่จะเป็นฝนดาวตกโอไรออนิดที่เกิดจากดาวหางฮัลเลย์ทางนี้ฝนดาวตกโอไรออนิดมีอัตราตกเพียง 20 ดวงต่อชั่วโมงประกอบกับฝนตกหนักหลายพื้นที่เมื่อคืนนี้อาจทำให้ไม่สามารถเห็นได้แต่หากใครอยากลุ้นให้มองหากลุ่มดาวในพรานทิศตะวันออกสังเกตได้ง่ายจากดาวเรียงเด่น 3 ดวงที่คนไทยเรียกว่าดาวไทย ไม่ต้องบินอ้อมแล้วซาอุไฟเขียวเครื่องบินกองทัพอากาศผ่านน่านฟ้าอพยพแรงงานไทยออกจากอิสราเอลได้แล้วใช้เวลาใหม่ 8 ชั่วโมงครึ่งจากเดิม 13 ชั่วโมงรัฐบาลแจ้งข่าวดีกับกองทัพอากาศว่าภารกิจอพยพแรงงานไทยจากอิสราเอลตั้งแต่ 21 ตุลาคมเป็นต้นไปกองทัพอากาศไม่ต้องนำเครื่องบินทหารโดยเฉพาะแอร์บัส 340 และ 430 บินอ้อมประเทศแล้วจากเดิม 2 เที่ยวบินแรกที่รับแรงงานไทยนั้นต้องบินผ่านน่านฟ้า 10 ประเทศล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศเจรจาขอบินผ่านน่านฟ้าในเส้นทางการบินใหม่ผ่านเพียงแค่ 7 ประเทศและลงจอดได้เลยที่สนามบินนานาชาติเบนกูเรียนกรุงเทลอาวีฟใช้เวลา 8 ชั่วโมงครึ่งจากเดิมต้องบินอ้อมใช้เวลา 13 ชั่วโมงเศษเริ่มทำการบินเที่ยวบินที่ 3 แล้วคาดว่าคนไทยกลับล็อตนี้ 140 คนถึงท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองวันนี้ 10:50 น.ชาวโซเชียลดราม่าภาษากายเศรษฐาระหว่างพบปูตินโฆษกรัฐบาลชัยวัชรงค์แจงหลังโซเชียลดราม่าภาษากายเศรษฐาระหว่างพบปูตินโตไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เห็นอิริยาบถกับหลายผู้นำตลอดช่วงของการทำภารกิจกับกล้าวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางลบยืนยันบุคลิกนายกสง่าภูมิฐานเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเองที่ผสมผสานความสุภาพอ่อนน้อมเห็นแล้วน่าภาคภูมิใจในความเป็นผู้นำประเทศขอประชาชนอย่าเพิ่งวิจารณ์ดูผลงานนายกก่อนทำงานหนักทุกวันเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจดราม่าทักษิณน่าจะยังไม่จบกรมราชทัณฑ์ออกเอกสารแจ้งทักษิณชินวัตรยังไม่หายป่วยต้องรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจหลังรักษาตัวนอกเรือนจำครบ 60 วันแต่ไม่สามารถเปิดเผยอาการได้ระบุมีผู้ต้องหาที่ป่วยนอกเรือนจำตั้ง 149 คน เรียกว่าราชทัณฑ์รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพตอนนี้ทักษิณชินวัตรรักษาตัวโรงพยาบาลนอกเรือนจำครบ 60 วัน 21 ตุลาคม ความเห็นจากแพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่ทำการรักษาเห็นว่ายังจำเป็นต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนรายละเอียดการเจ็บป่วยเป็นไปตามหลักการคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยและตามจรรยาบรรณของแพทย์ ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณชนได้ตามพรบสุขภาพแห่งชาติที่เกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วย ฝ่ายปกครองบุกทลายผับย่านหทัยราษฎร์สายไหมพื้นที่ลำลูกกาตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาไร้ใบอนุญาตปล่อยเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการ ปล่อยให้ใช้ยาเสพติดและจำหน่ายยาเสพติดในร้าน ผลปฏิบัติการบุกผับที่เป็นห้องทึบเปิดเพลงเสียงดังสนั่นแสงไฟเลเซอร์วิบวับพบนักท่องเที่ยวเกือบ 300 ชีวิตมั่วสุมดื่มกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เต้นตามจังหวะเพลงอย่างเมามันพบยาเสพติดตกเกลื่อนพื้นลักษณะเป็นผงสีขาวตรวจสอบเบื้องต้นเป็นเคตามีนนักท่องเที่ยวเกือบ 300 อายุต่ำกว่า 20-5 คนพบนักท่องเที่ยวไม่พกบัตร 21 คนนำตัวตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดปรากฏว่า 291 คนมีปัสสาวะสีม่วงมากถึง 137 คนฝ่ายปกครองเข้าจับกุมผู้ดูแลร้านและผู้เกี่ยวข้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป